ดวงเดือนมีนาคม สิบสอง ลัคนาจะยังไงมาดูดวงกันจ้า ลัคนากัน ลัคนากันดาวเจ้าตัวเป็นดาวพุธนะคะ ดาวพุธช่วงนี้เดินไม่ปกตินะ เดินแบบตุปัดตุเป๋อย่างเงี้ย ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของเราและดาวการงานมันเป็นดาวดวงเดียวกัน เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องการงานก็จะวุ่นวายด้วยนะคะ มันจะต้องมีการแก้ปัญหาเรื่องงานเยอะหรืองานมันทับตัว อืมเราจะหงุดหงิดเรื่องงานนะ เพราะว่างานมันรัดตัวแล้วมันเป็นช่วงที่เราต้องทุ่มเทค่อนข้างเยอะมันจะวุ่นวายนิดนึงค่ะในเรื่องของการงาน มันเป็นช่วงที่มันต้องผ่านไปให้ได้อะเพราะว่างานมันมาเรื่อยๆ ดาวพุธไปอยู่กับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุ คู่ธาตุแปลว่ามาก งานมากอย่างเงี้ย งานมาเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องต้องทนนิดนึงสำหรับเดือนนี้อืมแต่มันไม่ได้แปลว่าไม่ประสบความสำเร็จ มันแปลว่าประสบความสำเร็จนะแต่แค่มันจะวุ่นวายเพราะว่าอยู่กับราหู อืมแต่ว่าผู้ใหญ่ช่วยอะไรช่วยนะคะงานมันจะรัดตัวนิดนึงมันอาจจะมีงานเร่งๆอะไรแบบนี้หรือบางคนจะมีความรู้สึกว่า งานที่เราทำอยู่อ่ะมันมั่นคงไหมนะเพราะว่าดาวพุธได้ตำแหน่งประประแปลว่าไม่สม่ำเสมอนิดแปลว่าอ่อนกำลังพอเราเห็นว่างานเราฉันควรอยู่บริษัทนี้ต่อไปไหมอะไรแบบนี้มันจะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะอืมแต่ในแง่ของเรื่องการงานโดยรวมอ่ะเราทำออกมาได้ดีแค่มันจะวุ่นวายนิดนึงนะคะ แล้วก็จะหงุดหงิดอ่ะ อืมเรื่องเอกสาร เอกสารสัญญาแม้ว่ามันจะออกมาเป็นใบแล้วอะค่ะเป็นแบบใบเป็นเช็คเป็นอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกว่ามันจะเสร็จแล้วเพราะว่าดาวพุธก็เป็นดาวแห่งเอกสารเหมือนกันสัญญาเหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะเอ่อถึงจะเซ็นแล้วเช็คจะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไว้ใจจนกว่ามันจะเสร็จจริงๆนะคะบอกเผื่อไว้เฉยๆนะ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการเงินเราจะมีเรื่องห่วงเรื่องการเงินอยากหาเงินได้ดีกว่านี้เยอะกว่านี้ซึ่งในเรื่องของการเงินอ่ะมันจะเริ่มเริ่มดีขึ้นคือปลายเดือนไปแล้ว อืมปลายเดือนไปแล้วรายรับดีประสบความสำเร็จดีมากแต่ต้นเดือนอ่ะเราจะรู้สึกว่ารายจ่ายมันค่อนข้างเยอะมันเก็บเงินไม่อยู่นะคะ อืมในเรื่องของความรักเอ่อคนที่มีแฟนคนที่มีแฟน เราจะหาเรื่องกันนะไม่แฟนหาเรื่องเราก็เราหาเรื่องแฟน <laughs> มันจะมันจะหาเรื่องกันอะเออมันจะยั่วโมโหกันเพราะฉะนั้นวิธีการแก้เคล็ดอะคือ หาปัญหา ที่มันมีร่วมกันอะแล้วก็เอามาแก้ เราจะได้ไม่เป็นปัญหาของกันและกันนะคะอันนี้คือวิธีแก้เคล็ดเอาปัญหามาพูดหรือพยายามแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คนโสด คนโสดสามารถเจอคนที่เอ่อเขาอาจจะอกหักมาแล้ว หรือเขาอาจจะมีความคิดลบๆอะไรแบบนี้ค่ะ ในเรื่องของความรัก แล้วมันทำให้เรารู้สึกมันดูดพลังในชีวิตเราอะจริงๆ ถ้าดาวลักษณะแบบนี้จะไม่ค่อยเชียร์ เพราะว่ามันจะพาคนที่มีปัญหาเยอะ เออ เห็นอะไรก็เป็นปัญหาไปหมด นู่นก็เป็นปัญหา คือเราจะอยู่แล้วเราไม่มีความสุข อืม แบบชีวิตใครมันจะไปแย่ขนาดนั้น เข้าใจไหม เออ แล้วคือดาวแบบนี้บ่นอย่างเดียวแล้วไม่แก้ปัญหา อืม เพราะฉะนั้นคนที่บ่นอย่างเดียวแล้วไม่ได้ take action ในการแก้ปัญหา เขาก็จะมีปัญหาอยู่แบบนั้นนะคะ มันจะดูดพลังชีวิตของคุณไปเปล่าๆ เพราะฉะนั้นคนที่โสดสามารถเจอแบบนี้ได้ เออ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ค่อยเชียร์ขนาดนั้น หรือเจอคนที่เราอาจจะชอบก็ได้แต่เขาไม่พร้อมที่จะเปิดตัว ก็เซ็งอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องความรักสำหรับคนโสดอาจจะเป็นคนคุยไปก่อน หรือเราไม่ต้องซีเรียสมาก เอางานดีกว่าค่ะ เพราะว่างานมันจะรัดตัวนะคะ สำหรับช่วงเวลาลัคนากันนะคะ หนึ่งถึงสิบ งานรัดตัวมากๆ แต่ว่าประสบความสำเร็จนะ ออกมา happy นะคะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สบายใจขึ้นเยอะ happy ขึ้นเยอะอืม ช่วงนั้นการเงินเราก็รู้สึกดี แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ สิ่งที่เราทำมามันจะออกผล เออ เราจะได้หน้าช่วงนั้น เราจะได้คำชมช่วงนั้น เงินก็จะดีขึ้นช่วงนั้นนะคะ